สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้วันหยุดของบัวหลังจากที่ทำงาน เป็นผู้ช่วยพยาบาลมาสองวันเต็มๆตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันสี่ทุ่มเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา วันนี้เราก็มาขอ fit and firm ร่างกายกันหน่อยเนาะ เราจะมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งของเราและเราจะมาชับกระชับทุกสัดส่วนของร่างกายด้วยฮูล่าฮุปของเราไม่ว่าจะเป็นต้นแขน หรือแผ่นหลังตรงช่วงย้อยๆตรงนี้ หน้าอกเอว สะโพก ต้นขานอก ต้นขาใน เรามาดูกันอ๋ออีกที่หนึ่ง นั่นก็คือ ก้นนี่เอง แล้วเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะทำท่าไหนอะไรยังไงบ้างเนาะวันนี้จัดไปเลยจ้ะเต็มๆเพราะว่าเป็นวันหยุด โอเคเราจะมาออกตรงช่วง ก้นแล้วก็ ต้นขานอกตรงนี้เนาะ แล้วด้วยห่วงของเราอันนี้ เราที่เราจะทำก็คือ เรา ทำท่าเหมือนเป็นท่าม้าอย่างนี้เนาะแล้วก็ทำขาอย่างนี้ เอาขึ้นไปทำขาตรง ขึ้น ลง บัวทำทั้งหมดสิบครั้งสามเซตเนาะ สี่ ห้า หก อย่างนี้ แล้วเราก็จะรู้สึกได้ถึงตรงช่วงก้นแล้วตรงช่วง ขาด้านนี้เนาะว่า มันจะติดโอเคเราจะมาออกตรงช่วง ก้นแล้วก็ ต้นขานอกตรงนี้เนาะ แล้วด้วยห่วงของเราอันนี้ เราที่เราจะทำก็คือ เรา ทำท่าเหมือนเป็นท่าม้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็ทำขาอย่างนี้ เอาขึ้นไปทำขาตรง ขึ้น ลง บัวทำทั้งหมดสิบครั้งสามเซตเนาะ สี่ ห้า หก อย่างนี้ แล้วเราก็จะรู้สึกได้ถึงตรงช่วงก้นแล้วตรงช่วง ขาด้านนี้เนาะว่า มันจะติด เก้า สิบ ทำทั้งหมดสาม ท่านึงที่เราจะปั้นก้นเหมือนกัน ก็คือทำคล้ายๆกับท่าแรกเนาะแต่ท่านี้เราจะ งอขาโอเคไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คือเท่าที่ทุกคนเห็น เจ้าตัวนี้มันจะดึงเอาไว้ เป็นแรงต้านเราต้องดันมันขึ้น แล้วเราจะได้ช่วงนี้ ทำอีกข้างหนึ่งนะเหมือนกัน ทุกคนเห็นบัวจะมีช่วงนี้ ตรงเอวใช่ไหมเราอยากให้เอวมันคอดลงไปหน่อย เจ้าอันนั้นใส่ไว้ที่ขาอย่างที่ทุกคนเห็นนะ ก็ดึง ขึ้นเท่าที่เราทำได้สอง สี่ ห้าทำทั้งหมดสิบครั้งสามเซตเหมือนกันนะ แล้วอันนี้มันจะได้ช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้ สิบ แล้วเราก็เปลี่ยนข้างทำอีกข้างหนึ่ง ใครที่มีอยากปั้นก้นแต่มีปัญหาแบบช่วงนี้บุบเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วอยากให้ก้นเป็นกลมๆอย่างนี้เราก็จะมาทำท่านี้กัน ท่าคล้ายๆกับหมาฉี่อ่ะเอ้ยสุนัขฉี่อ่ะเออ ทำขาเหมือน ตั้งเหมือนอย่างนี้ เหมือนท่าหมาเลยจ้ะ แล้วก็ ยกขาขึ้น สิบครั้งสามเซตนะ อย่างละข้าง ขึ้นเร็วลงช้า